พี่จะพามาเรื่องเรือเหมือนกันแต่คราวนี้เป็นเรือลอยน้ำแน่
อ่าฮะ
อ๋อ
เราอาจจะเคยได้ยินชื่อก็คือจัมโบ้เขาบอกว่าเป็นภัตตาคารลอยน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกในฮ่องกง
จะเป็นยังไงกัน
ซึ่งจริงๆถ้าใครไปฮ่องกงหรืออาจจะมีโอกาสได้ดูภาพยนตร์บางเรื่อง
อ่าใช่
มันจะเข้าไปอยู่ในฉากภาพยนตร์หลายๆเรื่องเลย
ค่ะ
ก็คือบอกว่าความใหญ่โตของเขาเนี่ยถือว่าเขาบอกมันเป็นแบบสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งแล้วเป็นแบบไฮไลท์ของฮ่องกงเลย
ใช่ค่ะ
คราวนี้แต่ว่าในท่ามกลางความแบบจะบอกว่ามันอยู่มานานมากเลยนะเรือลำนี้มันเป็นตำนานที่อยู่ยาวนานคู่กับฮ่องกงมากว่า50ปีอะค่ะแต่แล้วพิษโควิดนะก็
อืม
อ่า
นำพาให้มันแบบว่าไปไม่ได้อะไรเงี้ยเขาบอกว่า
แย่เลย ค่ะ
ธุรกิจเนี้ยมันแบบว่าเริ่มขาดทุนมาตั้งแต่ปี 2013อะ
อืม
ซึ่งเขาก็ลากยาว
โอ้แต่ มันก็ก่อนจะโควิดอีก
ก่อนโควิด
ใช
นานมากเลยนะ
อีกใช่
่
คะ
คือก่อนหน้านั้นมันก็แบบอาจจะเพราะด้วยว่าเรือมันอายุเยอะแล้วมันต้องมีการบำรุงรักษาอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้น
ใช่ ค่าใช้จ่ายแพง
ค่าใช้จ่ายมันสูงแล้วมันอย่างที่บอกว่ามันใหญ่มากนะคะถามว่าแบบมันใหญ่ขนาดไหนคือเขาบอกว่ามันสามารถจะรับนักท่องเที่ยวได้เนี่ยมากกว่า 2,300 คนคิดดูดิว่าเรือลำนึงนะคะ
โห
อื
มันใหญ่ขนาดไหนเพราะฉะนั้นเ
ม
ค่ะ
จ้าของเรือเนี่ยนะคะคือบริษัท Aberdeen Restaurant Enterprise เขาก็มีความพยายามที่จะแบบจะคงมันไว้อะเหมือนกับว่ามันก็เป็นประวัติศาสตร์สำหรับฮ่องกงแล้วก็สำหรับ่บริษัทเขาเหมือนกันแต่ท้ายที่สุดก็คือประกาศตัวว่าฉันไม่ไหวแล้วจริงๆหลังจากเจอโควิดเข้าไปมันก็คือนักท่องเที่ยวก็หายไปเลย
สำหรับฮ่องกงใช หายไปเลยใช่
ใช่แต่คราวนี้ถามว่า ความน่าเสียใจยิ่งกว่านั้นหลังจากตอนแรกบอกว่าต้องประกาศหยุดกิจการนะทุกคนก็เสียใจ
ใช
ใช
ใช่ไหม่
่
ค่ะ
แต่ข่าวล่าสุดคือเนี่ยเมื่อ20 21 มิถุนาที่ผ่านมานี่เองอะค่ะก็คือว่าภัตตาคารเนี่ยพอประกาศหยุดอะเขาก็คือมีบริษัทเขาก็มีแผนที่จะเอาเรือลำนี้ค่ะถอยออกจากเอาเขาจะเรียกว่าบอกว่าอ่าวอาเบอร์ดีนคือที่ติดตั้งอยู่ก็คืออ่าวอาเบอร์ดีนคือมันจะลอยน้ำอยู่ก็ต้องถอยออกไปเพราะว่ามันไม่ได้ทำกิจการแล้ว
อ๋อเรา ใช่ ไม่ได้ทำกิจการใช
ค่าเช่าก็คงไม่ได้จ่ายแล้ว
่ ใช่
คราวนี้มันก็ไม่มีการเปิดเผยว่าเอาไปไว้ที่ไหนแต่เขาก็คงเหมือนจะเอาไปรอเจ้าของใหม่คือตอนแรกมีข่าวว่าเขาจะเอาไปให้บริจาคให้สวนสนุก
อืม
อื
อ๋อ
แต่ว่าท้ายสุดก็ปิดโครงการเพราะเขาบอกมัน
ม
maintenance ไม่ไหวเพราะค่าซ่อมแซมบำรุงรักษามันสูงมากถามว่ามันแบบว่ามันสำคัญยังไงเพราะเขาบอกว่าในตัวของภัตตาคารเนี่ยค่ะลักษณะรูปแบบเนี่ยคือเขาจะทำเป็นเหมือนกับ
อืม ใช่ ค่ะ
เป็นเหมือนเรียกว่ายังไงดีเป็นปราสาทเป็นเหมือนแบบ
อ๋อเป็นแบบรูปทรงแบบ
เป็นราช
อ๋อ
สถาปัตยกรรมแบบจีนดั้งเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ถูกเพราะนั้นมันก็จะสวยงามมากเพราะนั้นมันก็จะมีความแบบน่าเสียดายถูกไหมคะคราวนี้พออย่างที่บอกพอต้องถอยออกไป
ใช่ ใช่ มีการเคลื่อนย้าย
มีการเคลื่อนย้าย
ภัตตาคารที่ใหญ่มาก
ใช่แล้วเขาก็ต้องการเอาไปพักเก็บไว้แล้วรอคนมาแบบอาจจะมาเทคโอเวอร์ทำกิจการใหม่แต่ท้ายที่สุดเรือมันจมค่ะในระหว่างการเคลื่อนย้ายซึ่งมันน่าเสียดายมากถามว่าจมที่ไหนเขาบอกว่า
โอ้ย
มันถูกลากออกไปเนี่ยจากอ่าวอเบอร์ดีนไปจากฮ่องกงเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วมันก็จะถือจะจุดมุ่งหมายเขาไม่เปิดเผยด้วยนะ
ไม่เปิดเผยใช่
แต่ว่าไปจมที่ไหนเขาบอกว่าไปจมใกล้ๆกับหมู่เกาะพาราเซล
อันนี้ดู
ซึ่งหมู่เกาะนี้มันเป็นหมู่เกาะที่มีกรณีพิพาทกัน
อืม พิพาทกันใช
ถ้าเรารู้กันก็คือ
่ค่ะ
มันจะอยู่ทางใต้ๆของจีน ก็จะมีกรณีพิพาทระหว่างเวียดนามใช่ไหมคะ
จีน อ่ะ
ไต้หวันแล้วก็ตัวจีนเอง
แล้วก็จีนใช
ก็คือจีนก็บอกเป็นของตัวเองหมู่เกาะนี้
่
แต่ในขณะเดียวกันไต้หวันกับตัวเวียดนามเองก็บอกว่าเป็นของเขาทุกคนก็แบบพยายามจะบอกว่าดินแดนนี้ของตัวเอง
เวียดนาม ของฉันใช่ <chuckles>
แล้วก็ไปจมตรงนี้เพราะเขาบอกว่าอะไรคลื่นลมมันแรงมาก
อ่า
คราวนี้พอจมลงไปก็เขาบอกมันจมไปที่ตรงนั้นเนี่ยความลึกมันกว่า1,000 เมตร
พันเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสในการที่จะกู้เรือขึ้นมาก็คงไม่มี
โอ้โห
มันก็เหมือนกับเป็นการปิดตำนานแบบ
โอ้โหเสียดายใช่
น่าเสียดายคือจริงๆเจ้าของก็คงไม่คิดว่าแบบจะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน
ค่ะ
คือเสียดายเรื่องแบบจะต้องเลิกกิจการแล้วอะแล้วสรุปก็คือตอนนี้คือซากก็ไม่มีละ
อืม ใช
จม
โอ้โ
่
เลยเนาะมันก็เป็นข่าวเศร้าสำหรับเรื่องของภัตตาคารลอยน้ำนี้
ฮ
ใช
ค่ะ
่